สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมนำ พระลีลาข้างเม็ดนะครับ มาให้ท่านรับชม สององค์ แล้วก็ พระเนื้อดินสององค์ ให้ท่านพิจารณาดู ว่าพระที่ผมเอามา มันดูแท้ดู เก่าหรือดูเก๊ ก็พิจารณานะครับ แล้วก็ใครสนใจให้เสนอราคามา ถ้าดูชอบดูแท้ดูถูกใจนะครับ เสนอราคามาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า สี่ แปด เจ็ด เก้า สี่ มาดูองค์แรกนะครับ องค์แรกก็จะดู มันจะ เนื้อจะออกเป็นสีน้ำตาลไม่เข้มเท่าไหร่ครับ เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ มันก็สีไม่เหมือน อิฐบล็อกนะครับ อิฐบล็อกก็จะสีประมาณออกเนี้ย ออกแดงแบบนี้ แต่องค์นี้มันก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ ด้านข้างมีเม็ดกลมๆนะครับ ด้านข้างมีเม็ดกลมๆ ล้อมรอบ มาถึงตรงฐานนี่ ก็ต้องเป็นฐานดอกบัวอยู่แล้ว ขา ด้านฝาก็จะเปิดส้นนะครับ คือเขย่ง มีชาย ชายนี่ก็ชายจีวร มือด้านซ้ายก็จะไปเชยที่คาง ด้านซ้ายกับด้านฝามีเม็ดกลมๆอีกข้างละเม็ดนะครับ ข้างซ้ายจะดูใหญ่กว่าข้างฝา ด้านบนก็คือ เขาเรียกพระศกใช่ไหม พระศกจะเห็นเป็นเม็ดนะครับ จะจะจะยังเห็นเป็นเม็ดอยู่ เห็นดวงตานะครับ แต่มันจะดูสึกไปแล้ว ดูลางๆ เห็นว่านี่คือรอยจมูก แต่ปากนี่มันสึกไปเลย มีเม็ดมวลสารนะครับ เม็ดมวลสาร อ่ะ นี่เจอแล้วหนึ่ง ด้านนี้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ดูตรงนี้ครับ สีน้ำตาลแก่ๆ หนึ่งเม็ด แล้วก็น้ำตาลอ่อน นี่ก็เรียงไปเลยครับ นี่ก็เม็ดใหญ่ๆก็มี เม็ดแดง อันนี้ใหญ่มาก ด้านบนนี้ใหญ่ ใหญ่ที่สุด สีน้ำตาล เข้ม แล้ว ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ด้านหลังองค์พระ มีเม็ดหินเม็ดกรวดเม็ดทรายเม็ดแร่มีชัดเจนครับ ด้านข้าง ท่านใดดูแท้ดูชอบ สนใจติดต่อมานะครับ เสนอราคามาได้ ถ้าดูว่าเออมันแท้มันเก่า ถูกใจก็เสนอราคามา แล้วองค์ที่สองก็เป็น ลีลาข้างเม็ด พิมพ์ พิมพ์แบบเดียวกันครับ แต่ด้านซ้ายด้านฝา ของตรง บริเวณช่วง ช่วงเหนือไหล่นี่จะไม่มีเม็ดกลมๆนะครับ ไม่เหมือนองค์ที่เป็นเนื้อดินนั้น เห็นรอยพระศกไหมรอยพระศก เป็นรอยนะครับ แต่ไม่เห็นเป็นเม็ด ด้านบนจะไม่มีเม็ด แล้วก็เป็นเหมือนกับ ด้านบนขึ้นไปก็เหมือนคล้ายแบบ คล้ายบัวตูม ลักษณะก็พิมพ์เดียวกันกับเนื้อดิน ก็เนื้อจะเป็นแบบนี้ครับ มีผุดๆไข่ขาวๆ มีสนิมแดงนะครับ มีสนิมแดงปะปลาย ด้านนี้ก็จะเยอะหน่อย ด้านฝาองค์พระนะครับ ด้านนี้ก็ ประมาณไม่ไม่เท่าไหร่ ก็มีสนิมแดงปะปลายนะครับ มีไข่ขาวขึ้นตลอดองค์ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ตรงนี้จะ รู้สึกมันจะสึกไปหน่อยครับ มันเหมือนกับแตกไป แต่ก็ยังไม่แตกร้าวไปทั้งทั้งองค์ ด้านหลังก็เป็นราง เป็นเหมือนคล้าย คล้ายพระร่วงรางปืน แต่เอ้ยไม่ใช่พระร่วงรางปืน พระร่วงที่มันเป็นรางลายผ้า ก็มีสนิมแดงนะครับจับ ถ้าผมพูดผิดก็ขอประทานอภัยนะครับ ก็ลักษณะนี้ครับ ก็เนื้อหาประมาณนี้นะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ องค์ที่สามก็เป็น ลักษณะเนี้ยมันน่าจะเป็นพระขุนแผนนะครับ มีเม็ด กรวดเม็ดทราย ทั่วทั้งองค์นะครับ เนี่ยเม็ดใหญ่ๆเลย เม็ดสีนี้สีน้ำตาล สีน้ำตาลเข้ม สีออกเทาๆ มีทั้งองค์นะครับ เป็น เนื้อเหมือนเนื้อดิน อิฐบล็อกอะครับ อิฐมอนอะไม่ใช่อิฐบล็อก อิฐมอน อิฐมอนนี่มาทำสร้างบ้าน ออกสีเดียวกัน เม็ดมวลสารชัดเจนนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ องค์ที่สี่องค์สุดท้าย ก็ ใช้ทำเสือหรือเปล่าไม่ไม่ทราบนะครับ ก็ประมาณเหมือนคล้ายกับ ทำเสือ เป็นเนื้อดิน ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ มวลสารก็จะมีไม่เยอะ มีปะปลายนะครับ มีปะปลาย แต่ก็ถือว่ามีนะ ก็ เนื้อก็เนื้อจะเป็นประมาณนี้นะครับ เนื้อ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ สนใจองค์ไหนติดต่อมาได้เสนอราคามาถูกใจผมปล่อยทุกองค์ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ